เฮ้ย เฮ้ย Secret Rare ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox OP ศูนย์ สาม กันนะครับ ได้มาอีกหนึ่ง box นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า วันนี้เราจะได้อะไรบ้าง โอเค ก็เดี๋ยวไปกันแบบเร็วๆนะครับ นโปเลียนนะครับ บรูโน่ ฮัตจัง นามินะครับ โอเค ผมว่าต้องมีสักสี่ใบอะ เอส อาร์ ขึ้นไป เรามาลุ้นกัน อยากได้คาตาคุรินะครับ วันนี้ คายะจัง จังโก้ โอเค เขียวดำฟ้า ครับ ก็สี่ซองแล้วนะครับ ตอนนี้ รวดเร็วมาก ยังไม่เห็นลางเลย เห็นแต่ลางของความเกลือ โอเค สีม่วง โคโคโล ห้าสอง ยังไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะครับตอนนี้ ซองที่หกละ ของไม่เกลือก็ผมก็โอเคอะ ดีเตอร์นะครับ อารอง สีดำ บูรานิว Brand new โอเค สีแดง อีโซ โอเค เอส อาร์ ใบแรกเอาละสีแดง ชิโร่ฮิเกะ มาโก้อีกด้วยมาโก้จริงๆด้วยครับ มาโก้นี่ก็ออกเยอะมาก โอเค เอส อาร์ ใบแรกนะครับ ของบล็อกนี้ ก็เป็น หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปด สองที่แปดนะครับ เพิ่งออก เอส อาร์ ใบแรก มีให้ลุ้นอีกหลายใบเลย เดี๋ยวไปดูกัน นามิ leader นะครับ โอเค โคโคโร่ โอ้ leader ผมว่าผมเห็นทองทองละ น่าจะอีเวนต์ละอันนี้ โอเค สีทอง สีเหลือง อีเวนต์ คาตาคุรินะครับ ไปอีเวนต์ไปนี้ โอเค ซองที่สิบเอ็ด ตอนนี้ เกลือยังน้อยไปครับตอนนี้นะ เราเดินทางกันมาเกือบครึ่งทาง leader สีเขียว กิ้ง เรียกได้ว่าเกลือเค็มๆครับ โอเค ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้ว เอส อาร์ ออกใบเดียวนะครับ ตอนนี้ เอส อาร์ หรือเปล่า สีแดง มาชาดีทิชแน่นอน มีตัวเดียวเลย ที่มีตัวดี โอเว่น สีดำ สีพีนะ คาลิเฟอร์ โอเค รอบนี้ยัง เอส อาร์ ออกใบเดียวนะครับ หลังๆนี่น่าจะลุ้นหนุก ลุ้นกันสนุกครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมว่าแบบ หลังๆนี่ เอส อาร์ มารัวๆแน่นอน เดี๋ยวรอดู ผมว่าต้องมีสี่ใบนะ ขั้นต่ำนะ จังโก้ อะ แวบๆมาแล้ว สีม่วง พาวลี่ วอเตอร์เซเว่น นะครับ เอ เซตนี้ก็เหมือนผมจะเคยได้ยังไงไม่รู้ อีกใบน่าจะเป็น ตอนนั้นน่าจะเปิดได้เป็น มาโก้ พี เอ สองใบแล้วนะครับ ตอนนี้ เอส อาร์ ออกมานะ โอเค อันนี้เป็นด้งพิเศษ ไปถัดไปสินค้ายะครับผม นี่จะหมดแล้วนะเนี่ย เอส อาร์ ยังออกมาแค่สองใบ อีเวนต์ รับรุจิครับ น่าจะเป็นท่าชื่อลาคูโอกัน ท่าไม้ตายรุจิที่ใช้ต่อยลูฟี่ที่วอเตอร์เซเว่น เดี๋ยวเรามาดูกัน นโปเลียน สีเหลือง ซันจิ โอเค ซันจิ เพื่อนๆ จะหมดแล้วครับ บล็อกนี้นี่ มันไม่ใช่ต่ำสุดมันกี่ใบเนี่ย ไม่ใช่สองใบใช่ไหม สองใบนี่น่าจะเกลือที่สุดละ เฮ้ย เฮ้ย Secret Rare คาตาคุริ คาตาคุริมาแล้ว คาตาคุริ character มาแล้วครับผม โอเค อันนี้ใบแรกเลย โอเค Secret ได้ออก อย่างนี้ไม่เกลือแล้ว นะครับ แต่ก็เห็นราคาลงเร็วมาก น่าจะเหลือ น่าจะมีคนขายหกร้อยอะผมว่านะ สำหรับคาตาคุริ โอเค รุจิ อีเวนต์นะครับ โอเค ยังมี ผมว่ายังมีลุ้นอีกใบหนึ่งนะ อย่างน้อยๆนะ อ่าน เอส อาร์ ใบถัดไป สีเหลือง กลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมแน่นอน ชาร์ลอต เปโลเปโล โอเค พี่น้องนะครับ มาคู่กัน โอเค ได้คาตาคุริอีก จะออกอีกไหม น่าจะครบแล้วนะครับ สี่ใบ เวลโก้ อันนี้เป็นลูฟี่ โอเค ซี พี ไนน์ สปันดัม สองซองสุดท้ายครับ อย่างนี้ถือว่าเกลือไหมอ่ะ คือผมเห็นราคาการ์ดมันลงเร็วมาก นี่ก็ถ้าบล็อกละพันแปดนี่ก็ยัง ยังขาดทุนนะ โอเค การ์ด Onepiece นี่ราคาลงเร็วมากนะครับ สีเขียว อีเวนต์ ซองสุดท้ายครับ ดูกันว่าซองสุดท้ายจะปิดด้วยอะไร บากี้ ไม่สุดท้ายสีคายะครับผม โอเค ก็สำหรับซองนี้ก็จบไปนะครับ โชคดีนะ ได้คาตาคุริ secret rare มาหนึ่งใบ เปโลเปโล มาโก้ แล้วก็พาวลี่นะ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอปิดคลิปเลยครับ สวัสดีครับ